อย่าให้กูคม แจ๊สชวนชื่น ฝากข้อความคมกริบชาวเน็ตโยงรุ่นใหญ่วงการ คอมเมนต์สนั่นโยงรุ่นใหญ่ แจ๊สชวนชื่น หรือแจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กโพสต์คลิปตัวเองจากแอป TikTok แจงภรรยา ฝากคำคมกริบพร้อมทั้งบอกด้วยว่า อย่าให้กูคม ตลกรูปหล่อพ่อรวย รถเก๋งติดแก๊สแจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กโดยในคลิปคำคมจากตลกดัง แจ๊สบอกว่าอย่าทำตัวเงินแสนถ้ามีแค่หลักร้อย พร่ำฝอยเงินล้านแต่มีแค่แสนราคาคุยล้านพัน หวังให้คนกล่าวขาน ไอสัตว์สันดานสลึงเดียว พร้อมทิ้งท้ายชมตัวเองด้วยว่าโคตรคม โดยมีเพื่อนๆคนบันเทิงคอมเมนต์แซวอาทิใบเฟิร์นพัสกรบอกว่าไม่เห็นคล้องจองเลย เอมี่กลิ่นประทุมก็คอมเมนต์ฮาพร้อมบอกว่าแฟนคลับบอลเชิญยิ้มก็คอมเมนต์ชมน้องชายว่าคมกริบไอ้หนูของพี่ ด้านแฟนๆทั้งชมทั้งแซวอาทิสุดยอดสุดยอดสุดยอดมากๆค่ะ คมจากใจโคตรชอบเลย ความคล้องจองกันอยู่ไหน <laughs> ไม่คล้องเลยอ่ะ <laughs> ชอบชอบกับเรียนขณะที่มีคนคอมเมนต์แซวถามด้วยว่าด่าใครอ่ะ โดยในคลิปดังกล่าวใน TikTok ของภรรยา ปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่น เห็นหน้าตลกรุ่นใหญ่ลอยมา จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยทีเดียว